ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ไพศาล นครอินดี้นะครับ มาแล้วครับตู้ใหม่ แล้ว เซียนหอย เซียนหอย ปืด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  เอาไปใส่ไอ้นี่ข้างหน้าร้านบ่
ใช่ครับแต่ต้องไปยิงที่นู่น
อ๋อ อ๋อ ของใหม่ครับของใหม่ <coughs> 6 ใบครับ เอาไปเสริมทัพใหม่ครับ
<laughs>
ได้จัดงานบวชเร็วๆนี้
อ๋อเขามีงานอยู่แล้วเนาะ
ครับ อยากเล่นแบบนี้มานานแล้ว เล่นแต่แบบเอาตู้ไปตั้งบนนางร้านงี้มันเหนื่อย เหนื่อยครับเพราะเวลาเสร็จงานปุ๊บเราก็ต้องมาเก็บของ
ครับ
อันนี้เอาลงปั๊บนี่เลย ไม่ต้องเหนื่อย เซฟแรง ถอดครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อันนี้ตู้ของค่ายไหนครับ
ของช่างอยู่สารคามครับผม
ช่างอยู่สารคามนะ
ครับผม
ชื่อช่างอะไรครับ
GTA
GTA ใช่ไหม
ครับ
จะได้ตอบเขาถูก
ครับผม GTA
เพราะว่าเอาไปแต่ละชุดแต่ละชุดมีแต่คนถาม นั่นแหละ
ของช่างสารคามว่างี้
มีแต่คนถาม ช่างสารคาม
GTA
GTA สารคาม
ไฟบนเนาะ
ไปไหมครับ อ้าว แล้วอยู่ผู้เดียวป่ะครับนี่
ตอนนี้อยู่คนเดียวไอเขาไปประกอบตู้อยู่ข้างในกัน
อ๋อ ชึบ โอเค ประมาณนี้
มีอะไรไหม มีอะไรครับ
มันจะเหล็กปักเสาไฟ
เออ
ยังไม่ได้เอาลงเลย เพิ่งจะเสร็จจากงานศพมา
อ๋อครับ
ครับ ครับ นี่ อ๋อ ที่ถอดทีละสามแบบนี้ ได้นะครับ
สามก็ได้สองก็ได้พี่มัน อึ๊บได้นะพี่เนาะไหวเนาะ
ครับผมอ่ะไหว
ตู้เปล่าได้อยู่
ครับผมโอเค ต้องขับไปหน้าร้านนะใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปหน้าร้าน
ครับผม
เพราะตัวเพจมันอยู่ที่โน่นครับ
อ๋อ
แล้วเราค่อยไปจ่ายที่โน่นก็ได้
ครับผม
ทีเดียวเลย
ครับ ประมาณนี้ครับ